สวัสดีวันนี้ก็นำเสนอนะครับ เป็นตัวยึด คาร์ซีทเด็ก หรือว่าเป็นตัวล็อก isofix ก็ได้นะครับ สำหรับรถผมเป็นรถวีโก้4ประตูรุ่นเก่านะครับ มันไม่มีที่ยึดนะครับ ผมก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้จะอธิบายง่ายๆก่อนนะครับ ครับผมขั้นต้นเราก็จะวัดจากตัวล็อก2ด้านนี้นะผม วัดตรงนี้ เห็นรอยปากกานี่นะครับ ผมรอยปากกา ข้างนะครับก็จะไปซื้อตัวนี้ที่ร้านวัสดุก่อสร้างแล้วครับอันละ10-20แล้วแต่นะครับ จะซื้อในไลน์ก็ได้ เพื่อให้มันล็อกกับตัวนี้ได้นะครับ ล็อกตัวนี้ได้ จากนั้นเราเอามาฝังไว้ในนี้นะครับ ฝังไว้ในเบาะนะครับ โดยการอ้อมข้างหลังครับ ผมหรือว่าเปิดเบาะขึ้นมานะครับ ครับผมนั้นแล้วก็พอฝังตัวล็อกเสร็จนะครับเราก็จะเอาเดือยนี้ยัดเข้าไปเลยนะครับ ผม ดังแก๊กเลยนะครับ สองข้างข้างในด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนใส่เสร็จนะครับ ก็จะล็อกได้อย่างนี้นะครับ แน่น แน่นครับ โยกได้ครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็สามารถหมุนได้มั่นคงดีกว่าสายเบลต์ครับ สำหรับใคร สนใจนะครับ สามารถ ทักแชททักข้อความได้นะครับ ราคา หลักสิบหลักร้อยครับ ไม่แพงครับ ครับผมสำหรับผมนี่ก็คือติด2ตัวเลยนะครับ ลูก2คนครับ ตัวนี้ก็ติดแบบนี้นะครับ หน้าก็ติดได้นะครับ เมื่อก่อนลูกอายุไม่ถึง9เดือนนะครับ ผมก็ติดข้างหน้าได้แต่ว่าตัวนี้จะต้องยาวหน่อยนะครับ หาซื้อไม่ยากครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ แต่ว่ายังเก็บไว้อยู่นะครับผม ครับ สวัสดีครับ